ลึกไม่ลับกับอาร์ทเอกรัฐ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามลึกไม่ลับในเข้มข่าวค่ำกับผมอาร์ทเอกรัฐเพิ่งกลับมาจากไปทำข่าวที่หนึ่งและมาเจอนักนักการเมืองท่านหนึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นเบื้องหลังเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าวันนี้หลายคนจับจ้องและตั้งคำถามเอาไว้ว่าสุดท้ายโหวตนายกรอบหน้าจบที่เศรษฐาทวีสินจริงหรือไม่ชวนท่านผู้ชมคิดและก็ประเมินวิเคราะห์ไปด้วยกันแต่ว่าวันนี้เนี่ยช่วงสักบ่ายสามขยับไปช่วงสี่โมงเย็นช่วงสัปประเด็นท่านผู้ชมคงจำได้นะครับที่สุดแล้ว สี่โมงนิดๆพรรคก้าวไกล นำโดยคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับวันนี้ประชุมครับและสุดท้ายเนี่ยมีมติต้องลงมติด้วย หลังจากที่ต้องพูดคุยหารือกันหนักว่าจะโหวตหรือไม่โหวตแคนดิเดตที่มาจากขั้วอีกฝั่งหนึ่งที่เขารวมกันอยู่ก็คือขั้วเพื่อไทยนั่นแหละครับที่สุดแล้วได้ข้อสรุปชัดเจนนะครับคุณชัยธวัฒน์ยืนยัน ไม่โหวตแคนดิเดตนายก ที่มาจากขั้วอีกขั้วหนึ่งซึ่งกำลังรวม จัดตัวและก็แต่งตัวรัฐบาลอยู่ด้วยฟังชัดๆคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนดูครับ
ที่ประชุมสสของพรรคก้าวไกลมีมติ นะครับว่าสสของพรรคก้าวไกลจะ ไม่โหวตให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของรัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้วที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ เพราะ พรรคก้าวไกลไม่ต้องการนะครับต้องการแสดงท่าทีว่าเราไม่ต้องการที่จะมีส่วนร่วม ในการจัดตั้งรัฐบาลในลักษณะที่เกิดขึ้นอยู่ ในขณะนี้
ท่านผู้ชมดูคำพูดที่คุณชัยธวัฒน์ใช้ตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ค่อนข้างหนักหน่วงทีเดียวรัฐบาลผสมข้ามขั้วครับโหวตไม่ได้แน่นอนสามเหตุผลที่ก้าวไกลที่คุณชัยธวัฒน์แถลงแล้วมันชัดเจนว่าโหวตไม่ได้จริงๆ พรรคก้าวไกลเห็นว่าการตั้งรัฐบาลที่เกิดขึ้น มันขัดต่อเจตนารมณ์และเจตจำนงของประชาชนที่แสดงออกผ่านการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม หกหก นี่ผ่านพ้นมาสามเดือนเต็มแล้วนะ สองคือการที่จะให้สสก้าวไกลโหวตให้แคนดิเดตนายกของรัฐบาลที่กำลังตั้งอยู่ มันไม่ใช่การปิดสวิตช์สว แต่เป็นการเดินตามความต้องการสวบิดเบือนผลการเลือกตั้ง และมันคือการปิดสวิตช์พรรคก้าวไกลครับ สามคือพรรคก้าวไกลเห็นว่าการตั้งรัฐบาลที่เกรงใจผู้มีอำนาจทุกฝ่ายยกเว้นอย่างเดียวคือไม่ได้เกรงใจประชาชน จนไม่สามารถผลักดันวาระที่ก้าวหน้าไปได้ นี่คือสามเหตุผลหลักๆนะครับทีนี้ผู้สื่อข่าวถามต่อทำไม พรรคก้าวไกลจึงไม่โหวตให้แคนดิเดตเพื่อไทย ทั้งที่ครั้งแรกพรรคเพื่อไทยยกมือโหวตให้คุณพิธา คุณชัยธวัฒน์อธิบายที่มาที่ไปนะบอกว่ามันคนละเงื่อนไขกันคนละบริบทกันตอนนั้นมันมีความชอบธรรมในการตั้งรัฐบาลร่วมกัน แต่ว่าตอนนี้เป็นการตั้งรัฐบาลที่บิดเบือนผลการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นการยืนบนหลักการของพรรคก้าวไกลครับ
ตอนนั้นเนี่ย เรามีความชอบธรรม ในการจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลร่วมกันนะครับ ตามเจตจำนงของพี่น้องประชาชนผ่านการเลือกตั้ง คนละสภาพการกันแต่ตอนนี้เนี่ย มันกำลังเกิดการจัดตั้งรัฐบาลที่ บิดเบือนเจตจำนงของพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้ง นะครับซึ่งนี่เป็นเรื่องหลักการใหญ่ อย่าลืมว่าข้อเสนอต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเสนอให้มีการปิดสวิตช์สวเป็นข้อเสนอเพื่อให้เคารพผลการเลือกตั้ง นะครับ
แบบนี้จะถือว่าเป็นการหักกับพรรคเพื่อไทยเลยไหมคะ
ไม่ใช่ครับผมคิดว่านี่เป็นการยืนอยู่ในหลักการที่ถูกต้องของพรรคก้าวไกล
ครับทีนี้รูปแบบรูปแบบว่าจะไม่โหวตให้ ไม่เห็นชอบไปเลยหรืองดออกเสียงอันนั้นคุณชัยธวัฒน์บอกว่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอความชัดเจนมีรายละเอียดต้องพิจารณาทีนี้เวลาไล่เลี่ยกันเลยครับคือวันนี้เป็นวันแห่งการประชุมสสหลายพรรคนะ ใกล้เคียงกันก็คือพรรคเพื่อไทยนั่นแหละครับ หลังจากประชุมสส ปรากฏว่าคุณหมอชลน่านแถลงข่าวครับชัดๆอีกรอบหนึ่งหลังจากดูคลุมเครือไปสักสักสี่ห้าวันนะ ชัดเจนอีกรอบว่าพรรคมีมติเสนอคุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกในนามพรรคเพื่อไทย หนึ่งสี่หนึ่งเสียงโหวตให้เต็มที่ และก็มั่นใจด้วยว่าจะได้เสียงหนุนจากทั้งสสและสวเกินสามเจ็ดห้าแน่นอนนี่ครับประกาศทางการส่งเศรษฐาทวีสินชิงนายก ส่วนกรณีที่ที่ประชุมสสพรรคก้าวไกลมีมติ ไม่โหวตหนุนนายกจากเพื่อไทยนะ คุณหมอชลน่านตอบเรื่องนี้น่าสนใจนะครับคือเป็นการตอบเชิงถามย้อนกลับอะ ตอบเอาถามผู้สื่อข่าวกลับว่าเป็นการแจ้งให้ทราบหรือต้องการถามความเห็น ถ้าเกิดเป็นการแจ้งให้ทราบก็ขอบคุณผู้สื่อข่าวที่แจ้งให้ทราบ แล้วเมื่อก้าวไกลไม่ยกมือหนุนเราก็ไม่มีท่าทีใดๆก็ถือเป็นมิติทางการเมืองต่างคนต่างคิดต่างฝ่ายต่างคิดกันของแต่ละพรรค พรรคเพื่อไทยสามารถทำการเมืองได้กับทุกมิติ ทุกพรรค ส่วนความแตกแยกขัดแย้งยืนยันว่าไม่มีนะครับทีนี้คุณหมอบอกนะครับว่าที่ผ่านมาเราประเมินสถานการณ์มาตลอด ตั้งแต่วันที่เดินข้ามตึกไปคุยก็คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมครับที่คุณอุ๊งอิ๊งเดินข้ามตึกไปที่ผมวิเคราะห์ไปตอนนั้นน่ะ อ่าวันนี้วันนี้นี่แหละ คุณหมอบอกว่าประเมินสถานการณ์ตั้งแต่วันนั้นก็คงมีประเมินทิศทางได้ว่าโอกาสจะไม่โหวตให้มีสูงกว่า สุดท้ายยืนยันเคารพความเห็นและการแสดงออก อย่างวันที่คุยกันถ้าหากได้รับการหนุนจากพรรคก้าวไกลมันก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่ง ฟังบางช่วงคุณหมอชลน่านครับ
อย่างกรณีที่วันที่เราพูดคุยกันที่ตึกสมิตเนี่ย ในมุมที่เรามีข้อเสนอว่าทางออกของเราเนี่ยในการจัดตั้งรัฐบาล มีสองสามแนวทางแนวทางแรกสุดถ้าเราได้รับการสนับสนุนจากพรรคก้าวไกลเนี่ย ในข้อเสนอของเราก็จะเป็นรัฐบาลอีกสูตรหนึ่ง ซึ่งคำตอบค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนว่า ทางพรรคก้าวไกลเองเนี่ยเขาเองต้องไปดู เรื่องของความเห็นพี่น้องประชาชน ไปดูเรื่องความเห็นของสมาชิกพรรค ซึ่งคำตอบตรงนี้เองเนี่ยเราก็ประเมินชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าโอกาสที่จะได้รับ ความเห็นชอบจากพรรคก้าวไกลในการที่จะลงมติให้เนี่ยก็คงเป็นไป ได้ยากนะครับ
คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคพูดชัดเจนอีกรอบนะ คุณภูมิธรรมเนี่ย ได้
สมควรถ้าโหวตได้เรียบร้อยการจัดการ
คือบอกชัดเจนอีกรอบหนึ่งว่ามั่นใจว่าเสียงเกินกึ่งหนึ่งคือเกินสามเจ็ดห้าแน่นอน มั่นใจว่าคุณเศรษฐาจะเป็นว่าที่นายกคนที่สามสิบแล้วตั้งรัฐบาลได้เสร็จ
จำเป็นความสำคัญ
ปลายเดือนสิงหาคมนี้เลยนะครับ
ให้แต่ละพรรคเข้าไปบริหารประเทศ
คำถามคือว่าคำถามคือว่าจะมีพรรครวมไทยสร้างชาติและพลังประชารัฐร่วมอย่างเป็นทางการหรือไม่ ก็ขอให้รอ แต่เท่าที่คุยกันต่างฝ่ายต่างให้เกียรติซึ่งกันและกัน เรื่องโควต้ารัฐมนตรี ยังได้ไม่คุยยังไม่ได้มีการคุยหรือตกลงกันเพราะต้องรอให้การโหวตนายกมันเสร็จสิ้นไปก่อนฟังชัดๆดูครับ
ก็เท่าที่คุยกันกับพรรคร่วมต่างๆก็สบายใจได้นะครับว่าทุกคนก็เข้าใจว่า ตอนนี้มุ่งเป้าหมายที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีให้ได้แล้วก็ถึงเวลาที่ สมควรถ้าโหวตได้เรียบร้อยการจัดการเรื่องการแบ่งกระทรวงกันก็เป็นเรื่องที่มาคุยกันภายใต้กรอบของวิกฤตการณ์และ ความจำเป็นความสำคัญในการที่จะให้แต่ละพรรคเข้าไปบริหารประเทศโดยมีบุคลากรและนโยบายที่สอดรับกัน ทุกพรรคการเมืองที่
ครับท่านผู้ชมทีนี้ย้อนกลับไปประเด็นสำคัญมาอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนสักช่วงกลางวันกลางวันน่ะก่อนประชุมสสพรรคอ่ะ คุณภูมิธรรมให้สัมภาษณ์สื่อรอบหนึ่งนะ เรื่องกรณีที่สสหลายคนในพรรค ปฏิเสธไม่ได้ครับกังวลเรื่องของการจับมือกับพรรคสองลุง คุณภูมิธรรมยืนยันเรื่องความกังวลใจส่วนตัวไม่ได้ยิน แต่ทุกคนให้กำลังใจให้ทีมเจรจาเดินหน้าทำงานได้ และวันนี้ต้องยอมรับว่าเราคิดหลายเรื่องเหมือนกัน เพราะเราอยู่ภายใต้ข้อจำกัด ไม่สามารถทำตามความต้องการที่เราปรารถนาได้ทั้งหมด นี่ครับ เมื่อตัวเลขมันออกมาเป็นแบบนี้ แล้วปัญหาที่แสดงออกมามันก็ชัดเจน มันสะท้อนว่าเรารอไม่ได้ ถ้ามีปัญหาใหม่ๆเข้ามา จึงจำเป็นต้องรีบจัดตั้งรัฐบาลให้ได้โดยเร็วที่สุดครับ
ตัวเลขทางเศรษฐกิจแบบนี้ตัวเลขทางทางคณิตศาสตร์ทางการเมืองแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นความยากลำบากมากนะครับเพราะว่า จะจะจัดการยังไงผสมกันยังไงมันก็ไม่ผ่านถ้าจะจับขั้วฝ่ายฝ่ายค้านเดิมฝ่าย ที่เป็นฝ่ายค้านปัจจุบันเนี่ยมันมันยังไงมันก็ได้เท่านี้ครับเพราะว่าทุกฝ่ายก็แสดงท่าทีชัดเจนเพราะนั้นการที่เราตัดสินใจเรื่องนี้ส่วนหนึ่งก็มาจากความคิดเราที่คิดว่าการสลายความขัดแย้งถ้าไม่มีจุดเริ่มต้นมันก็ ยากที่จะทำได้นะครับอย่างที่เราบอกว่าว่าว่าความยากลำบากของการเปลี่ยนแปลงมันมันทุกครั้งมันมีความเจ็บปวดนะครับวันนี้พรรคเพื่อไทยอาสาในการที่จะเป็นหินก้อนแรกในการที่ สร้างทางให้มันเกิดเส้นทางในการที่จะขยายความ ทำให้ความขัดแย้งมันลดลงและก็ขยายความร่วมมือกันได้มากขึ้น
และโฟกัสวันนี้มันพุ่งไปที่พรรครวมไทยสร้างชาตินะ เออปรากฏว่าหลังประชุมกรรมการบริหารพรรคสสพรรคคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์โฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติครับบอกถึงความคืบหน้า ค่อยๆไล่เรียงทีละประโยคนะครับ วันนี้พรรคไม่ติดขัดเรื่องใด และไม่มีเงื่อนไขเพิ่มเติม เพราะเพื่อไทยไม่ได้มีพรรคก้าวไกลอยู่ในสมการการตั้งรัฐบาล และไม่ได้มีท่าทีเดินหน้าแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้ว ดังนั้นขีดเส้นใต้สามเส้น รอครับ พรรครวมไทยสร้างชาติพร้อมร่วมรัฐบาลรอแค่พรรคเพื่อไทยติดต่อประสานงาน ตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อเข้ามาแต่ตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างรวมไทยสร้างชาติและเพื่อไทย อยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าท่านผู้ชมจำได้เมื่อก่อนผมคุยคุณพีรพันธ์นะโต๊ะกลางวันนะ ตรงกัน คุณพีรพันธ์น่ะเล่าให้ผมฟังตรงๆเลยครับว่าพูดคุยกันจริงๆ พูดคุยจริงๆแต่ว่ารออย่างเป็นทางการเพราะถ้ามาเป็นทางการเมื่อไหร่ก็เอาเข้าที่ประชุมพรรคแต่ดูเหมือนถ้าพูดตรงๆคือแต่งตัวรอเพราะรออยู่ไง รออยู่แต่คนที่ไม่ต้องรอแล้วครับวันนี้ชัดเจนครับ อนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีสาธารณสุขหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยวันนี้ ไปกินขนมไข่ แล้วเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าไอ้จังหวะกินขนมไข่เนี่ยเป็นอย่างไรก่อนที่จะไปพูดเรื่องโควต้าแล้วตีชัดที่สุดดูบางช่วงก่อนครับ
ไม่กินเป็นสิบปีนะ
จริงเหรอ หรือว่าจะอยู่กระทรวงพาณิชย์หรือยังไง
อืม
ติดคอ ติดคอก็ต้องไปกระทรวงสาธารณสุข
อยู่วัฒนธรรมเนี่ย
อ๋อ ซอฟต์พาวเวอร์
ได้ลำเข้าไป
อ่าหนูพาดหัวจริงนะ
มีอะไรบ้างมีข่าวอะไรบ้าง
ก็รอหัวหน้าไปคุยกับเพื่อไทยว่าจะตกลงเรื่องนั่นยังไง
ครับ ผู้สื่อข่าวแซว
ไหนอะแล้วก็นัดมายังไง
คือถ้า กินขนมไข่กระทรวงพาณิชย์ป่ะถ้าติดคอไปกระทรวงสาธารณสุขไหมคุณอนุทินบอกกระทรวงวัฒนธรรมแซวไปแซวกันมาแต่ประโยคสุดท้าย น่าจะได้โควต้าสี่บวกสี่ครับอย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้คำนวณให้แล้วไง สามสิบห้าตำแหน่งสสเก้าคนต่อหนึ่งตำแหน่งเก้า แปด เจ็ดสิบสองใช่ไหมครับภูมิใจไทยมีเจ็ดสิบเอ็ดเป๊ะเลยครับ ปัดเศษให้ประมาณแปดตำแหน่งชัดที่สุดแล้ว สำหรับคุณอนุทินแต่คำถามมากไปกว่านั้นครับลึกไปรับตั้งคำถามว่าการโหวตรอบหน้านายกชื่อเศรษฐา ทวีสินจริงหรือไม่ ชัวร์หรือไม่ท่านผู้ชมผมกางให้เห็นก่อนนะว่านี้ตัวเลขเราต้องอัปเดตกันทุกวันนะครับตัวเลขณวันนี้เนี่ยที่มีอยู่ในมือพรรคเพื่อไทยเอาแบบรวมสองลุงกับไม่รวมเอาแบบนี้ก่อน เอาเอาตั้งต้นของเดิมก่อนนะ สองสามแปดเนี่ยมันจบตอนที่ไปบวกกับพรรค ชาติไทยพัฒนาคือคุณลูกท็อป ทีนี้บวกคุณไผ่ลิกอีกสี่สิบเป็นสองเจ็ดแปด สองเจ็ดแปดสมมุติว่าถ้าบวกไปกับพ่วงรวมไทยสร้างชาติจะเป็นสามหนึ่งสี่ สามหนึ่งสี่บวกอีกหนึ่งคือคุณสุรทินพิจารณ์เมื่อบอกเมื่อวานคุณสุรทินบอกอ่ะเดี๋ยวเพิ่งบวกให้พี่ พี่ยังไม่ได้ไป แต่สุดท้ายคงไปมั้งแต่ถ้าบวกมันจะเป็นสามหนึ่งห้าค่อยๆไล่เรียงให้เห็นก่อนนะครับ ทีนี้ตั้งต้นสามหนึ่งสี่หรือสามหนึ่งห้าก็ได้ แต่สรุปรวมแล้ววันนี้เราตัดทิ้งก้าวไกลคือไม่อยู่ในจุดที่จะโหวตให้แล้วเนี่ยนะครับ เส้นทางเดียวที่ผมกาทิ้งกันเลยณวันนี้เท่ากับว่าเส้นทางของขั้วพรรคเพื่อไทยขั้วใหม่ ถ้าเกิดเราตั้งต้นที่สองเจ็ดแปดบวกแล้วบวกสี่สิบและก็บวกสามสิบหกนะเขาจะต้องการสวโดยที่ไม่มีก้าวไกลแล้วนะครับ หน้าถัดไปจะเห็นครับว่าสามร้อยสิบสี่ สามร้อยสิบห้าเนี่ย จะต้องการสวอีกทั้งหมดหกสิบหรือหกสิบเอ็ดเสียงครับ ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้ประมาณนี้ ก้าวไกลไม่อยู่แล้วนะครับวันนี้ไม่อยู่จริงๆแล้วนะไม่ต้องถามแล้วด้วยไม่ต้องคุยแล้วด้วยไม่อยู่จริงๆแล้วดังนั้นสามหนึ่งห้าถ้าบวกคุณสุรทินพิจารณ์บวกไปให้ ถ้าบวกรวมไทยสร้างชาติสมมุติถ้าบวกไปให้ถ้ามองคืบหน้าไปต้องการสอีกหกสิบถึงหกสิบเอ็ดเสียงประมาณนี้ให้มันเกินสามเจ็ดห้าขึ้นไป คำถามคือยากหรือง่าย ยากหรือง่ายเอาเข้าจริงหลายคนบอกว่าถ้าณวันนี้ถ้าเกิดว่าบวกสองพรรค รวมไทยสร้างชาติจริงๆอาจจะง่าย แต่ณวันนี้นะถ้าจำดูเนี่ยนะครับ วันนี้ขั้วที่อยู่ในมือซ้ายมือคุณเศรษฐาคุณหมอชลน่านคุณอุ๊งอิ๊งหรือว่ากระทั่งคุณอนุทินเนี่ย เอาตรงๆคนที่มีความใกล้ชิดกับ สมาชิกวุฒิสภามากที่สุดใกล้ชิดในตอนนั้นที่มาที่ไปกันแล้วกันนะ คือพลเอกประวิตรนะครับณวันนี้พลเอกประวิตรยังมีโอกาสอยู่นั้นจริงหรือไม่ วันนี้ผมพูดคุยกับคุณไผ่ลิกพยายามจะถามคุณไผ่หลายๆเรื่อง พยายามจะถามหลายๆเรื่องว่าโอกาสของพลเอกประวิตรเป็นอย่างไรบ้างคนในพรรคว่าอย่างไรคนใกล้ชิดว่าอย่างไรจริงๆก็มีโอกาสคุยกับหลายๆคนในพรรคพลังประชารัฐอยู่เนืองๆล่ะครับ เพียงแต่วันนี้พยายามจะถามตอนช่วงกลางวันผมเลยกระเทาะออกมาเป็นประเด็นที่คุณไผ่ตอบคำถามผมเมื่อวันนี้ให้มาเห็นเป็นประเด็นนะ ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคุณไผ่บอกว่าเอาเข้าจริงเนี่ยผมถามว่าพลเอกประวิตรพร้อมเป็นนายกไหม คุณไผ่บอกว่าพลเอกประวิตรพร้อมเป็นนายก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วครับ พร้อมเป็นอยู่แล้วเพราะถ้าไม่พร้อมเป็นคงไม่เสนอเป็นหนึ่งในแคนดิเดตถูกไหมครับก็จริงครับก็จริงครับและผมถามต่อว่าวันนี้มันคือการยอมแพ้หรือเปล่าคุณไผ่บอกว่ามันไม่ใช่การยอมแพ้หรือการชนะไม่ใช่ แต่ทุกอย่างมันต้องยอมรับว่าต้องดูที่สมการตัวเลข คือพูดตรงๆเนี่ย ครั้งนี้สสคุณไผ่บอกมันไม่ได้มากแต่ถ้ารอบหน้ามากก็พร้อมมากกว่านี้ก็ได้นะ คุณไผ่บอกแบบนี้ แล้ววันนี้สิ่งที่พรรคพลังประชารัฐเดินหน้าอยู่คือเดินหน้าตามสถานการณ์ตรงหน้า คือการโหวตนายกก่อน แล้วย้ำด้วยว่ายังไม่มีเงื่อนไขที่จะแต่งตัวเข้าร่วมรัฐบาลแต่อย่างใด หลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเอาเป็นว่าที่คุณไผ่ให้สัมภาษณ์วันนี้เนี่ยบอกอยู่แค่นี้ คำถามคือว่า มันปิดประตูตายไปแล้วหรือยัง เอาตามทฤษฎีเนี่ย มันก็ถือว่ายังนะครับ ผมคุยคุณสุรทินพิจารณ์เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมคุณสุรทินอยากให้ฟังอีกบางช่วงนะ คุณสุรทินเป็นสสคนหนึ่งเดียวที่เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปไตยใหม่ แต่องคาพยพเพื่อนฝูงเยอะมากๆครับ แกมีโอกาสพูดคุยสวสายทหารสายตำรวจหลายท่าน และแกประเมินไว้แบบนี้นะแกบอกว่าหกสิบ หกสิบคนเอาเข้าจริงเนี่ยที่จะโหวตคุณเศรษฐาเนี่ยในวันที่ไม่มีก้าวไกลแล้วเนี่ยนะครับ มันไม่ง่ายนะ ทำไมถึงไม่ง่ายลองฟังเหตุผลคุณสุรทินพิจารณ์ดูครับ พี่สุทินเนี่ยบอกผมว่าจริงๆก็มีพรรคพวกพี่น้องที่เป็นสวอยู่สมควร
ครับ
รู้จักกันใช่ไหมฮะ
รู้จักครับ
และเมื่อสักครู่เนี่ยประเมินให้ผมแล้วมีต้องการเสียงสวอีกสักหกสิบ หกสิบ หกสิบกว่าคน
เออครับ
ถูกไหม หกกลุ่มเนี้ยยังเป็นกลุ่มที่เอาตรงๆยังอยากเลือกลุงป้อมมากกว่าคุณเศรษฐา
ไม่ไม่ไม่ เขาจะเลือกตัวบุคคล
เออ
หมายความว่าเขาเป็นคนใหญ่
อ่า
เป็น
ทหาร
คนท่านตำรวจเอกมิตรเอกทั้งนั้นใช่ไหม
เออ เออ
<laughs> มาก็ครูบาอาจารย์มา พวกนี้จะกรองคนพอสมควรนะใช่ไหมครับจะเอาใครต้องกรองพอสมควรนะ
อ่า ครับ อืม
เพราะฉะนั้น
รู้เลยใช่ไหมรู้เลยใช่ไหมเนี่ยรู้เลย
รู้รู้รู้เลยพวกนี้จะรู้ว่าที่มาของคนเป็นยังไงไม่ต่างกับครูทินหรอก
อ่า อ่า
เพราะว่าเราแบกปัญหาชาวบ้าน
ครับ
อันนั้นเขาก็แบกปัญหาของประเทศนะ
โอเค
ถ้าหากไม่ดีเขาก็ถูกว่าเขาเป็นคนดี
อ่า
พูดตรงๆว่าเขาเป็นคนดีที่ได้รับสรรมาเป็นสวเพราะฉะนั้นคนพวกนี้ต้องถี่พอสมควรผมไม่มั่นใจ
อ่า ครับ
ก็เลยมาถามว่า
คือพยายามจะประเมินคนรอบข้างให้เห็นหน่อยนอกเหนือจากสวหลายท่านหลายคนบอกสวตัวตึงก็แล้วแต่ คนที่รู้จักมักคุ้นเนี่ยประเมินสวอย่างไรมัน มันก็ยังมีมุมอยู่พอสมควรถามว่านี่มองในมุมนักการเมืองนะครับมองในมุมทฤษฎีมองในมุมเชิงวิชาการมีไหม มีนะครับผมไปหาอาจารย์ยุทธพรมาเมื่อครู่นี่เองครับ ช่วงสักห้าหกโมงเย็นที่ผ่านมาจริงๆไปเจอ สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ท่านหนึ่งด้วยนะ พรุ่งนี้ประชาธิปัตย์ประชุม สิบโมงครึ่งนะครับกรรมการบริหารพรรคเล่าเพิ่มเติมให้ฟังเดี๋ยวคงมีความชัดเจนออกมาแต่ว่าอาจารย์ยุทธพรเคาะออกมาแบบนี้ โอกาสที่มันจะหลุดไปถึงพลเอกประวิตรได้เนี่ยนะ วันนี้ มันมีสัก สามสี่ เรื่อง พลเอกประวิตรอาจจะไม่ค่อยพอใจถ้าสุดท้ายอาจจะถูกกันออกจากสมการในการจัดตั้งรัฐบาลหมายถึงตัวท่านเองเนี่ยนะครับ เกมบีบให้พลเอกประวิตรไม่ให้อยู่ในคณะรัฐมนตรี อาจจะไม่พอใจก็ได้นะครับหรือกระทั่งการต่อรองเก้าอี้ต่างๆถ้าสุดท้ายมันต้องเกิดขึ้นถ้ามันเกิดขึ้นนะหมายถึงถ้าเกิดขึ้นและมันไม่ตรงตามต้องการหรืออาจจะไม่ตรงคนใกล้ชิดสักคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆเนี่ย มันอาจเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ อาจจะไม่ตรงจิตตรงใจแล้วอาจจะมีผลต่อการตัดสินใจโหวตหรือไม่โหวตของสมาชิกวุฒิสภาด้วยและผมถามอาจารย์ยุทธพรไปต่อว่า มันปัจจัยนะวันนี้ที่เราเห็นเนี่ยพรรคเพื่อไทยยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการก็เอาแค่นี้นะครับไม่ได้ประกาศว่าร่วมพรรคสองลุงอย่างเป็นทางการไม่มีนะครับไม่มีมันอาจจะเดินหน้าต่อไปแบบนี้ก็ได้ เอาที่ขีดเส้นใต้นะวันนี้สิ่งที่พรรคเพื่อไทยเดินหน้าอยู่เนี่ย มันเป็นเหตุปัจจัยหนึ่งถามว่าพลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ และเป็นพี่ใหญ่ในองค์คาพยพสามปอเนี่ย พอใจแล้วหรือยัง พอใจแล้วหรือยัง ฟังอาจารย์ยุทธพรอิสระชัยนะครับฟังชัดๆข้อมูลชุดนี้ดูครับ ได้แค่นี้พลเอกประวิตรพอใจไหม
อ่า ผมคิดว่าพลเอกประวิตรอาจจะยัง อาจจะยัง
ยังนี่หมายถึงไม่ไม่
อาจจะยังไม่พอใจแค่นี้
โอ้โห
อย่าลืมว่าพลเอกประวิตรนั้นเนี่ยอยู่กับพลเอกประยุทธ์มาเก้าปีนะ
ครับ
แล้วพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเนี่ยมาเก้าปีนะ
อืมอืมอืม
หลังการรัฐประหารปีห้าเจ็ด
อืม
น้องเป็นแล้วพี่ไม่อยากเป็นบ้างเหรอ ถ้ามีพรรคสองลุงมาโอกาสสูงในการที่คุณเศรษฐาจะได้รับการโหวต
อืม
เพราะอย่างน้อยที่สุดหนึ่งร้อยคะแนนจากสวเป็นไปได้
อืมอืมอืม
จากสองร้อยห้าสิบทั้งหมดนะครับอันนี้คือเราประเมินต่ำๆกันไว้ก่อน
อืม ครับ
นะหนึ่งร้อยคะแนนมีโอกาสแล้วมาบวกสามร้อยสิบห้าก็คือสี่ร้อยสิบห้า
ครับ อืม
ก็ผ่านด่านสามเจ็ดหก
อืมอืมอืม
นะแต่ว่าถ้าสองลุงไม่มาหรือมาลุงใดลุงหนึ่ง โอกาสจะไม่ผ่านเป็นไปได้นะครับ
อ๋อ
และตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่มันอาจจะทำให้เกิดการขยับหรือการไหลของนายกเนี่ยมาสู่ฝั่งหนึ่งแปดแปด
อ๋อ อืมอืมอืม
ซึ่งพอมาอยู่ฝั่งหนึ่งแปดแปดก็จะเหลืออยู่แค่สองคน
อืม
คือคุณอนุทินกับพลเอกประวิตร
อืม
แต่อย่าลืมนะการเมืองไทยเนี่ยอยู่เป็นต้องไม่เป็น
<laughs> ยังไงอาจารย์
แล้วผมเชื่อว่าคุณอนุทินอยู่เป็น
ถ้ามันหลุดไปถึงอีกฝั่งหนึ่งอาจารย์เชื่อว่ามันจะหลุดไปถึงพลเอกประวิตรผมพักเรือช่วงหน้ากลับมา แต่พาย้อนไปนะครับปฐมบทตอนที่พลเอกประวิตรอยากเป็นนายกอ่ะ คุณสุรทินพิจารณ์เล่าย้อนกลับไปสองปีก่อนครับ ปฏิบัติการเลื่อยขาเก้าอี้พลเอกประยุทธ์เขาเป็นคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังอยากจะส่งให้พลเอกประวิตรขึ้นเป็นนายกและรวมไปถึงกลับมาความคืบหน้าคุณพิธาเรื่องหุ้นสื่อออกมาตอบกับสิ่งที่กกตดำเนินอยู่ตอนนี้ติดตามช่วงหน้าครับ